ມາເມືອນອນບໍ່ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ປານຕົນວ່າເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ເອົາ ກໍໄດ້ເອົາໄປເປັນອັນ
เจริญพรพ่อออกแม่ออกทุกคนทุกท่านเนาะ มื้อนี้กะ Jobang กะสิไปฮับเอาเครื่องนำยาคูเนาะ อยู่เซโน ไปกับพ่อใหญ่แหละ กะ Jobang กะสิเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ แต่ถ้าว่าเหมารถกะสิบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ พ่อออกแม่ออก นี่แหละ ตอนนี้มันกำลังสิได้ออกเดินทางไปเนาะ แล้วกะสิได้ไปเอาภาพบรรยากาศอยู่แถวทางให้เบิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแนวเลอ ว่าสิเมือทางเลอแน่ ถ้าว่า Jobang เหมารถกะคือว่าแหละ ไม่ได้ถ่าย แต่ว่ามีเหมากะสิถ่ายให้เบิ่งเนาะ คือฮอดเซโนกะสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันเนาะ เนาะ เฮากะสิได้ขี่รถไปเนาะ พ่อแม่ออก เฮาสิได้ขี่รถไปเนาะนี่ บ่แม่นรถซาเล้งเนาะ แต่เป็นรถวีโก้เนาะ จะได้ขี่ไป สามเณรจอน เบิ่งเด้อจอน เบิ่งเด้อ สามเณรจอนก็สิไปนำบ่เนาะ เฮามาถามเพิ่นเนาะ ไปเด้อ ไปนำนะ ไปบ่ ไปหลิ้นเซโน ฮะ เอาขึ้นซะ คันสิไปกะ เออ ขึ้นนั่นแหละ เออ จับดีๆ เด้อ เดี๋ยวฟ้าซิ่ง จับดีๆ <laughs> แล้วแนวพี่ดู สามเณรจอนเนาะ สบายดีเด้อแม่
สบายดีพ่อแม่ออก
เจริญพรว่านี่ ว่าเจริญพรเนาะ ลืม เอาเด้อ เจริญพร
เจริญพร พ่อออกแม่ออก
เออ แบบนั้นน่ะบ่เนาะ สิประมาณนี้ เดี๋ยว Jobang ก็สิไปปะสามเณรจอนแล้วบัดนี้กะเนาะ
เขตบ้านของเฮา บ้านไทเขาก็ฮ้องอยู่วอนวอน หว่างปีกายปีก่อนก็บ่คักปานใด นอนบ่ต้องดับไฟก็บ่มีไผห้าม
ไปอันนั้นนำนั่นเด้ ไปอันเมืองนองอันนี้
บ่อยากให้เจ้าไปนำ ซุมื้อนี้เขาฮ้องมืดปานกำตา น้ำมันขึ้นราคาต้องประหยัดไฟฟ้า
ท่านว่าไปบ่
แพงบ่ถืกค่าละเปิ้นหน้าเปิ้นหลัง
แต่ก็ไปสองคนบ่ได้ เจ้าน้อยน่ะ เจ้าแดงเจ้าจอน
แพงก็อย่าให้มัน
แดงกับจอนก็สิไปนำ
สองมันสีเหลืองปานทองบาท 5,000 กว่า บ่แม่นเว้าไปทั่วดอกครับคุณนาย เฒ่าอยู่บ้านคอนสายลาวใช้ไฟเขื่อน พัดตั้งแต่ลาวเปลี่ยนดับไฟแทงกบ แทงตั้งสี่ห้าหลบมันก็ยังบ่เข้า ถึงผู้เมียเลยเว้าเอิ้นบอกกับผัว พ่ออีนาง พ่ออีนาง เจ้าเป็นหยังจั่งมัวแทงแต่ฮูไต เบิ่งข้อยสิจับใส่คืนยากคืนซ่า ว่าสิเข้าวางคา โอ้ยละเนาะ
เออ เขาเฮ็ดทางเว้นนะ ลงไป
แม่บ่เลี้ยวนอนอ่าน จักมาแต่ใดเสียงแฮงบ่ออก เดี๋ยวนี้มันหนาวบ่ แม่นว่าเด้อนาง คันเหลียวเห็นหน้าขาวมา สาวบ้านเพิ่นกลางสาวบ้านโต สาวบ้านโตเสียงสีฟ้าแดง กระดาษแขกๆ ปานหลอกขอพันบอก ทำงานจัดมาของเขา เพิ่นมาเจ้าหน้าไทยผู้ลูกใส่เฮ็ดเวียกคือลูก
ปากมันห้อมกระดูกน้ำ
ตั้งตาต้องมีทหารเดือนหน้าใหม่นะ
ทางเมืองชนแล้วก็ม้างหมดเลยเด้โขน่ะ ทางแดนเมืองชน
ต่อจากนั้นผมก็บอกกับเพิ่น ลุงยมพบาล ว่ามื้อนี้ผู้หลานสิมาชมนรก มันสิแปนโลกกว้างแคบปานใด ลุงสิพาผมไปชมได้บ่ครับ ลุงเพิ่นได้ยินปั๊บก็จัดแจงทันที เอิ้นใส่หัวหน้าผีที่มานั่งเฝ้า มื้อนี้กูเมาเหล้าขอพักจักคราว พาหลานชายหลานสาวกูไปชมแหน่ เมื่อจะมาแวะ ลุงอยู่เด้อหำมัน นี่ละบาดนำหน้าผมไปก่อน พอแต่ไปฮอดบ่อนซื่อสันสีว่า ขุมที่หนึ่งบาดนี้สร้างบาปสร้างกรรมหยังจะได้ไปตก ขุมนี่ใหญ่นั้นตากว้างได้หมื่นโยชน์ สัตว์พวกนี้มีโทษผิดศีลปาณา พวกฆ่าเนื้อเบื่อปลาไว้แต่ชาติก่อน ถืกฟันขาดเป็นท่อน ฮ้องอยู่ทมทม พวกผีเปรตในหม้อนรก เหลียวมาเห็นพวกผมโลดย่อมือขึ้นใส่ ผีเปรตอยู่ในหม้อนรก อยู่ในหม้อกระทะครับ บ่ใส่ผ้าใส่เสื้อ เห็นผมย่างไปกับหมอลำบรรจง มายกมือใส่ขอส่วนบุญเลยครับ หมอลำเดชาและหมอลำบรรจง หนีทง ต่อจากนั้นผมก็บอกกับเพิ่น ลุงยมพบาล ว่ามื้อนี้ผู้หลานสิมาชมนรก มันสิแปนโลกกว้างแคบปานใด ลุงสิพาผมไปชมได้บ่ครับ ลุงเพิ่นได้ยินปั๊บก็จัดแจงทันที เอิ้นใส่หัวหน้าผีที่มานั่งเฝ้า มื้อนี้กูเมาเหล้าขอพักจักคราว พาหลานชายหลานสาวกูไปชมแหน่ เมื่อจะมาแวะ ลุงอยู่เด้อหำมัน นี่ละบาดนำหน้าผมไปก่อน พอแต่ไปฮอดบ่อนซื่อสันสีว่า ขุมที่หนึ่งบาดนี้สร้างบาปสร้างกรรมหยังจะได้ไปตก ขุมนี่ใหญ่นั้นตากว้างได้หมื่นโยชน์ สัตว์พวกนี้มีโทษผิดศีลปาณา พวกฆ่าเนื้อเบื่อปลาไว้แต่ชาติก่อน ถืกฟันขาดเป็นท่อน ฮ้องอยู่ทมทม พวกผีเปรตในหม้อนรก เหลียวมาเห็นพวกผมโลดย่อมือขึ้นใส่ ผีเปรตอยู่ในหม้อนรก อยู่ในหม้อกระทะครับ บ่ใส่ผ้าใส่เสื้อ เห็นผมย่างไปกับหมอลำบรรจง มายกมือใส่ขอส่วนบุญเลยครับ หมอลำเดชาและหมอลำบรรจง หนีทง <laughs> บ่แม่นก็ว่าได้มีเบสเพิ่นว่า ลางคนหัวเป็นไก่ เป็นงัวเป็นควาย พวกนักมวยนี่มือทอกกระดง ผู้ลางคนก็โป่งเขาออกนำหัว พวกนี้ขาเปื่อยหัวข้าวเป็นมนุษย์ พอยืนพูดมาเลี้ยงไก่ที่ปากแหลมปานเลี้ยงขี้หัวโหลนโป่งสูงเท่าหัวเป็นไก่โหงทั้งโตเป็นคน พอยืนเบิ่งตั้งโดนก็ยังจำลาวได้ ห่วย พ่อใหญ่พูดตัวนี่ว่าซั่น ก็เลยไปผู้ใหม่กาลาสุตะ พวกนี้กามุสาไว้แต่ชาติก่อน ถืกผีแข้วจะหลอนเทิงห้องเทิงโฮ พวกเล่นโบกเล่นโปปิ่นป่อนหลอนหลอก ถืกเหล็กแดงแทงตอกจนว่าหักงาน พวกปากหวานตั๋วแฟนตั๋วชู้นี่ก็ตกไปอยู่นรกขุมสอง ตาลิ้นออกมากองน้ำฮ้อนกอกปาก ไหลสอดออกดากเป็นไอผุยผุย พวกขี้อยู่แล้วห้องชั้น ชั้นที่ 1 จาตุมหาราชิกา สองดาวดึงส์ สาม
หมอแก่ทำเหม็นเก็นกันอยู่เทิงหน้า <laughs> อ้าว แล้วแต่สิว่าไปดอกเนาะอีแม่เนาะ ความเว้าเล่นเสียตังค์ก็บ่พอ ความเว้าเล่นเสียของบ่ได้เสีย กันเดิกมาส่ำนี้ ข้อยสิเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง บางอันแม่นไปชมนรกเนาะอ้ายเนาะ ซุมื้อนี้เพิ่นว่าโลกมันผ่อน เพิ่นสิป้อนเอาคน เพิ่นสิขนขวายกัดดอกงูซุ่มดีว่า <laughs> ข้อยบ่อยากเว้าพื้นหายอีแม่ กำหมู่นี่มันเห็นทันตาเด้เนาะแม่เนาะ เห็นบ่บางผู้ขาบ่อยากเว้าอื่นเว้าไกลได้เด้ซ่า ลาวไปยืมเขา ไปกินน้ำนำพระพุทธเจ้า ไปกินน้ำนำพระพุทธรูปอีแม่ บาดนี้ก็สาบานตนว่าเจ้าของบ่ได้เอา ก็ได้เอาก็ให้เป็นนั่นเป็นนี่ ลาวก็ลงไปกรุงเทพฯ ไปขับรถ รถลาวชนตายคาพวงมาลัยคอรออีแม่ นี่เราจะไปหา แล้วเพิ่นจะว่าบาปซุมื้อ ทำต้องเห็นกับตาดอก บ่นั่นบ่นวง บ่คิดว่าแต่ดวงชาตาชาติคือ มันถือบ่ละหือคือความฉันเว้า พวกผู้เจ้าดอกบ่เชื่อลองดู คงได้ยินกับหูเห็นมาอยู่นี่
ตอนนี้เฮากะมาแว่สันข้าวเนาะ พ่อแม่ออก มาแว่สันข้าว เพื่อว่ามันฮอดเพลแล้วเนาะ เฮามาลัดเอาเครื่องก็ได้ ก็เลยว่ามาแว่สันข้าวก่อน หลังจากนั้นเฮากะเห็นหลานน้อยเนาะ เฮากะเอาภาพบรรยากาศหลานน้อยให้เบิ่งเนาะ เป็นหลานพ่อใหญ่เนาะ อันนี้ก็ได้ Jobang ก็เลยเอาให้เบิ่งเนาะ หลานน้อยเป็นตาฮัก <laughs> เป็นตาฮักเนาะ เพิ่นอยู่เซโนเด้อ พ่อออกแม่ออกเอ้ย ก็เลยเอาภาพบรรยากาศให้เบิ่ง หลังจากนั้นก็สิได้ไปทางหนองสระ ตอนนี้อยู่แคมหนองเนาะ มาพักกินข้าวอยู่เฮือนพ่อใหญ่ เถียงนา แคมหนอง ไปทางพุ้นก็สิเป็นโตเมืองอยู่เซโน นี่เป็นหนองสระ เป็ดลอยน้ำ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่แคมหนองเนาะ พ่อแม่ออก แล้วก็จะได้ออกไปฮับเครื่องนำเพิ่นแล้ว ตอนนี้ก็ยาคูเพิ่นมาฮอดโคเซแล้วเนาะ ซุมเฮาก็อาจจะได้ออกไปเบิ่งเป็ดลอยน้ำเนาะ เป็ดกะ โอ้ คักหลายพ่อแม่ออก หนองก็กว้างดีเนาะ ນີ້ເນາະ ດຽວ Jobang ກໍຊິໄປລັດເອົາເຄື່ອງກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ. ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າ Jobang ກໍຊິໄດ້ອອກໄປຮັບເອົາເຄື່ອງແລ້ວ ພໍ່ອອກແມ່ອອກເອີຍ. ກຳລັງເດີນທາງອອກໄປເນາະ ກະຊິພຸ້ນແຫຼະ ຄືກັບຕະຫຼາດພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ. ຕອນນີ້ກະກຳລັງເດີນທາງອອກໄປເນາະ ທາງຂ້າງນີ້ກະຈະເປັນຄ້າຍທະຫານນັ້ນແຫຼະ. ມາແຕ່ທົ່ງນາເນາະ ແລ້ວກະຈະເຂົ້າໄປສູ່ເສັ້ນທາງທາງໃນພຸ້ນແຫຼະ. ແຖວເຊໂນນີ້ເນາະ ແຖວເຊໂນກະຈະມີທັງແບບວ່າທະຫານ ຄ້າຍທະຫານແມ່ນເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ແຖວນີ້ເນາະ. Jobang ກະຈະໄດ້ເດີນທາງໄປພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ອອກແມ່ອອກເອີຍ ທາງໜ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເພື່ອວ່າໄປຮັບເອົາເຄື່ອງຄູບາອາຈານເພິ່ນ ຍາຄູເພິ່ນມາແຕ່ວຽງຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິໄປວຽກເພິ່ນແຫຼະ ຄືໄດ້ເວົ້າໄວ້ອັນທາງເບື້ອງຕົ້ນເນາະ ກໍຈະໄດ້ໄປຮັບເອົາ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ກັບເມືອພຸ້ນແຫຼະ ບ້ານນະ ແຕ່ແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ. ແຖວນີ້ຈະເປັນບ້ານເຊໂນເນາະ ວົງວຽນນີ້ແຫຼະ ວົງວຽນ ແລ້ວກໍຈະມີປ້າຍວ່າບ້ານເຊໂນ. ຖ້າເພິ່ນມີພີ່ມີນ້ອງແຖວນີ້ກໍບອກເດີ ທັກທາຍສະບາຍດີກັນໄດ້ເນາະ ມີພີ່ມີນ້ອງ ມີອ້າຍມີນ້ອງຢູ່ທາງເຊໂນກໍໄດ້. Jobang ກໍໄປນີ້ກະມີແມ່ນວ່າໄປວຽກສ່ວນໂຕເນາະ ໄປວຽກເຮືອນຍາຄູ ກໍເລີຍໄປພ້າວມາພ້າວແດ່ ພໍ່ອອກແມ່ອອກເອີຍ.
ອາຈານຊິມາເດີ
ຊິປະມານນີ້ເນາະ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງແລ້ວ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຖ້າຢູ່ປ້ຳ ປຕທ ເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ຖ້າຍາຄູເພິ່ນມາ. ນີ້ກໍມາລ້າງລົດ ລ້າງລົດຖ້າເພິ່ນ ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ທາງຂ້າງນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍຈະເປັນບ່ອນລ້າງລົດ ແລະເຮົາກໍຊິຖ້າຢູ່ບ່ອນນີ້ ເຊໂນ ວ່າຊິມີເພິ່ນແດ່ເນາະ ເຄື່ອງຂອງກະເຄື່ອງທີ່ເຕັມມາເຊີງານບຸນນັ້ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ອອກ ງານບຸນຜ້າປ່າ ງານບຸນອັນວາງສິລາເລີກຫັ້ນແຫຼະ ກໍເລີຍວ່າມາຮັບເອົາເນາະ ເພິ່ນກໍຊິໄປເວະເພິ່ນຕໍ່ເນາະ ເຮົາກໍເລີຍພາກັນມາຮັບເອົາຢູ່ນີ້ ເອົາເມືອໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ຕົວລະ
ອັນນີ້ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ ອັນນີ້ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ ອັນນີ້ກໍເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ ອັນນີ້ເຄື່ອງປ້ອນເດ້ ສຳຄັນເດ້ນີ້.
ໂດຍ
ຫ້າມເຮັດຂາດເຮັດເຫ່ຍກັບໃນແກັດ.
ເອົາເຂົ້າໃນ ແກັດນີ້ກໍເອົາເຂົ້າໃນບໍ່?
ຮະ?
ແກັດນີ້ກໍ
ບໍ່ ເອົາໄວ້ນອກ ແຕ່ວ່າບັດເມືອເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ ຕົວເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ
ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນຫ້ອງ ມີແຕ່ຄຸສັງຄະທານນີ້ເອົາໄວ້ນອກ. ອັນນີ້ບໍ່ເອົາລົງເລີຍນີ້.
ອັນໃດແນ່ເອົາລົງ ສັງຄະທານໄປກ່ອນກໍໄດ້ ດູສັງຄະທານກ່ອນ.
ເອົາບ່າງ ອັນນີ້ໃຫ້ມັນຖືກອັນນັ້ນເດີ.
ເອົາໄວ້ໃນຫ້ອງຄືກັນບໍ່ນີ້ກະ?
ເອີ ເອົາເຂົ້າໄວ້ ຄັນຕາລະບັດ.
ຄັນຕາລະບັດແນ່.
ບ່າງ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂຕໃດອັນບໍ່ເອົາລົງນະ?
ມີແຕ່ອັນເຊົ້ານີ້ບໍ່ເອົາລົງ.
ໂຕນີ້ບໍ່?
ຈັດໃໝ່ກ່ອນ ຈັດໃໝ່ກໍເອົາມາ. ເອົາຄູ່ອັນນັ້ນລົງກ່ອນ ເອົາຄູ່ອັນນັ້ນກ່ອນ. ເກັບພາບໄດ້ແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້
ເກັບພາບ.
ນີ້ແປງນີ້ຫຍັງເດ້ ກ້ອງກັບຄອມ.
ເອົາເຂົ້າໃນຫ້ອງແມ່ນບໍ່?
ເອີ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໃນຫ້ອງ.
ນີ້
ອອກແມ່ອອກ ກະຄລິບນີ້ກະ Jobang ກະໄດ້ມາຮອດອັນເຊໂນເນາະ ກະໄດ້ໄປເອົາເຄື່ອງເຮືອນຍາຄູເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກະໄດ້ຖືມາແລ້ວເນາະ. ໄດ້ຖືມາແລ້ວກະຈະໄດ້ເອົາເມືອໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ວັດພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ອອກແມ່ອອກ. แต่ว่าตอนนี้กะ Jobang กะสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พ่อออกแม่ออก หรือว่าคำเว้าคำจามีเหมาะสม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ฝากคลิปนี้แหน่เด้อ ฝาก ถ้าว่าถืกมกถืกเจอแนวเลอกะกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เพื่อนได้เห็นนำกัน ให้ลูกให้หลานได้เห็นนำกันเนาะ พ่อออกแม่ออก นี่แหละ Jobang ก็ได้มาฮับเอาเครื่องให้ยาคู ไปไว้ให้ยาคูเนาะ Jobang ก็สิได้จบไว้ส่ำนี้เนาะ อยู่พี้ก็มีลม มีลมแฮงๆ เนาะ เฮาก็ไปต่อกันคลิปเมื่อเนาะ พ่อออกแม่ออก คลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ อ้าว เจริญพร เห็นบ่อยู่เฮา